สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเอาหน้ากากอนามัยยี่ห้อ Welcare มาฝากนะครับ ซึ่งถือว่าหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่มันมีเหตุผลนะครับ เนื่องจากว่าเขาเคลมว่าไอ้เจ้าหน้ากากอนามัยตัวนี้เนี่ยมันสามารถกรองละอองแบคทีเรีย ละอองไวรัส กรองละอองอนุภาคขนาดเล็กอย่าง 0.1 ไมครอน พวก PM 2.5 เนี่ยได้ดีนะครับ ซึ่งหายใจได้คล่องด้วยนะครับ ป้องกันการลามไฟนะครับ แล้วก็ คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับ ไม่ทำให้เกิดสิวต่างๆนะครับ หายใจได้คล่องแล้วก็ ในเรื่องของความเบาของมันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ผมใช้มาเกินครึ่งกล่องแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเบาดีจริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเลเวล3นะครับ มันจะมีเลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล3เนี่ยข้างในมันจะมี 4 ชั้นด้วยกันนะครับ มีข้างในมี 4 ชั้นด้วยกัน ถ้าลองแกะกล่องมาเนี่ยเขาจะแถมตัวสายคล้องคอมาด้วยนะ ซึ่งถือว่าเบาแล้วก็นุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดมันดูนะครับ ว่ามันมี 4 ชั้นจริง ๆ หรือเปล่า อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี 4 ชั้นจริง ๆ นะครับสำหรับหน้ากากอนามัยตัวนี้ นี่ 1 2 3 4 นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผม บอกได้เลยนะครับว่ามันเบานะครับ แต่มันเบา หายใจได้ง่ายนะครับ หายใจได้คล่องเลยนะครับ ในขณะที่มันมีหลาย ๆ ชั้นนะครับ แต่ ผมก็ไม่มี เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะ ที่เอามาเทสว่ามันสุดท้ายเนี่ยมันได้ ดีจริง ๆ แค่ไหนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับคือสายคล้องคอที่ได้มาก็ถือว่านุ่มแล้วก็ที่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวได้ค่อนข้าง ง่ายนะครับ เป็นแบบนี้ก็สวยงามดีนะครับ เราก็จะได้มาทุกกล่องเลยนะครับ ผมซื้อมา 2 กล่องก็จะได้แบบนี้มา แต่มันก็มีคนแบ่งแยกออกไปนะไอ้นี่เนี่ยตะขอมันเกี่ยวง่ายนะ บางอันเนี่ยตะขอเกี่ยวยาก ก็ฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ